เลี้ยงควายกำลังฟื้นฟูแบบว่า
ตำบล
อนุรักษ์อีสานบ้านเฮามื้อละ400-500พุ่นละนะ
ทิมแม่นว่านี่
ทิม
ครับพี่น้องประหยัดปุ๋ยพี่น้องเราแทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเราก็ขี้ควายนี่แหละใส่
เก่าขี้ควายล่ะครับ
ครับ
ขี้มันเฮาได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังแหน่ทุกอย่างละต้นไม้เฮาปลูก มีประโยชน์ได้โอ้ได้หลาย ได้ทุกอย่างครับ
บ้านผู้เลี้ยงเป็นได้สุขภาพร่างกายเป็นไง
ดีครับ
ดีแข็งแรง
ดีใจ
โอ้
ดีใจเลยตื่นยังมาสมาโอ้ควายขู่เป็นยังไงเนาะ
โอ้มีแนวคิดตัว
ไม่ใช่
<laughs> เอาพี่น้องลองเลี้ยงเบิ่งต้องลองเลี้ยงเบิ่งในแนวนี้เนาะค่อยสิฮู้เนาะ
เอา นอนคันเข้าไปนอนอยู่บ้านก็บ่ได้เด้
ครับ
ต้องคิดฮอดมัน
โอ้
คิดฮอดมันดิ
ครับ
ต้องเข้ามาหามันดิ
โอ
ไว้นอ้นบ่เกิน2 ชั่วโมง
คิดฮอดควายเลย
คิดฮอดควาย <laughs> คิดฮอดควายกับเมีย
โอ้ <laughs>
คิดฮอดควายหลายกว่าเมีย
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะทายควาย คนบ้านเฮาเลี้ยงควายพี่น้องควายคอกบ้านๆนะครับ มา ควายพื้นบ้านมาสอบถามเมืองครับวันนี้มาพอลุงพรพอดีพี่น้องนี่ อยู่แถวหนองบอสนีบ่ลุงพรนี่เอิ้น
ควายพื้นบ้านบ่เพิ่นนะ
เนี่ยควายคอกบ้านๆพี่น้องเดี๋ยวติดไม้พรบ้านอยู่ไสบ้านเจ้า
บ้านอีสานพัฒนาครับหมู่ 16บ้านเลขที่
ตำบล ครับ
4หมู่16 ครับผม
ครับ
เลี้ยงควายกำลังฟื้นฟูแบบว่า
ตำบล
อนุรักษ์อีสานบ้านเฮา
ครับคือลุงพ่อเลี้ยงมาดนเลย
ก็เลี้ยงมานี่ล่ะก็บ่ได้โดนแต่ว่าก็สิเลี้ยงให้มันได้หลายกว่านี้
มาพี่ ครับเพื่อนสีเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์พี่น้องแล้วก็
อนุรักษ์คือว่าให้มันกินยากินหยัง
อนุรักษ์ควายเป็นควายพื้นบ้าน
เป็นควายพื้นบ้าน
บ่ได้เอาควายพันธุ์มาใส่
ครับ
ก็สิ
บ่ต้องไปตัดหญ้าตัดหยังให้ควายมันกินให้น้ำคันธนา
ความหมายคือเลี้ยงควายนี่ให้มันตัดหญ้าให้
มันตัดหญ้าให้
ครับ
บ่ต้องยากหยังคือว่าบ่ต้องยากน้ำเครื่องตัดหญ้าตัดหยังนะ
ครับ
ปล่อยมันกินน้ำคันธนามันก็กินเกลี้ยงไป
ครับ
บ่ต้องตัดหญ้าตัดหยังสบายๆนะ
ครับ
ควายพื้นบ้าน
กล้วยพื้นบ้านบ่มีตัวผู้ตัวหนึงเนาะนี่พี่น้องนี่
ครับ
มีตัวผู้ตัวหนึงแล้วก็
ตัวผู้กับตัวน้อยนี่ล่ะ
ตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์นั่นตัวหนึง
ครับนี่ตัวน้อยก็ออกมาใหม่เด้ตัวนึงเห็นว่าตัวน้อย
บ่ ครับครับส่วนเมียมีสองเมีย
ครับผมตัวนี้ใกล้สิออกลูกแล้วนี่
เอาตัวนี้ สิออกก็ได้นี่เนาะ
ใกล้สิออกแล้วนี่
เมียยังไงลุงพ่อเมียซื้อเพิ่น
เหรอ
เมียซื้อกล้วยเจ้าซื้อเลย
แม่นางใหญ่ครับ
ซื้อเพิ่นซื้อแม่นางไง
ครับผม
ตามันไปถืออีหยังเป่าแล้วนั่น
ตาตัวนี้เป็นแม่ เจ้าของเก่าเพิ่นแหละเพิ่นเฮ็ดมามันยังไงบ่
โอ้จักเพิ่นถืออีหยังเนาะ
ครับผม
สูงประมาณ120พี่น้องนี่
ครับผม
เลี้ยงควายแบบพื้นบ้าน
เลี้ยงควายแบบพื้นบ้านครับ
บ้านนี้อันขี้เพิ่นเอาไว้จั่งใดเพิ่นขี้เพิ่น
ขี่ผมก็รักษาไว้หั่นล่ะไว้ถ้าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเจ้าของที่ว่าของเจ้าของที่ว่า ปลูกกล้วยปลูกหยังหั่นล่ะ
อ๋อของลุงพร
ปลูกต้นไม้
ได้ขายไปพักลงตลาดบ่ส่งตลาดบ่เดี๋ยวนี้
ส่งอยู่ครับ
ก็เอาขี้ควายนี่แหละที่ใส่ผัก
ครับเก่าขี้ควายล่ะครับใส่
บ่ต้องซื้อปุ๋ยมันนั่น
บ่ครับ
ปุ๋ยมันแพง
ปุ๋ยนี่ใส่ซะหน่อย
อ๋อปุ๋ยเคมีนี่ใส่ส่วนน้อย
ใส่ซะหน่อย
ส่วนใหญ่สิใส่ขี้ควาย
ส่วนมากจะใส่ขี้ควายครับ
ปลูกผักหยังแหน่ลุง
ไว้ก็มันโอ้ยหลายแล้วนะของผมเนาะ
ครับมื้อหนึ่งลงตลาดได้เงินพันพุ่นละติ
เงินมื้อละ400-500พุ่นละนะ
ว่าทิมๆแม่นบ่นี่
ทิม
ครับพี่น้องประหยัดปุ๋ยพี่น้องเราแทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเราก็เอาขี้ควายนี่แหละใส่
เก่าขี้ควายล่ะครับ
ครับ มีสิปล่อยอยู่บ่ล่ะนี่
มีแหละครับดู
บ่แม่นปล่อยซั่นเด้หมายถึงว่าปล่อยสิขายนี่แหม
ท่องเทิง บ่ครับเมื่อบ่ครับ บ่ขายครับบ่ขาย
บ่ขาย
มีแต่ที่รักษาเพิ่มเติมไว้อีก
คือได้ยินข่าวป้าแล้วว่าสิให้มันฮอดซ้ำกันกับของผมบ่ค่อยสิ
ก็ว่ากัน
20 30ตัวก่อนค่อยว่ากันใหม่ บัดนี้ของลุงพรนี่ไล่เลี้ยงแนวเหมือนแม่น้ำอันนี้บ่น้ำหนอง
อะไรเรื่องในแม่น้ำนี่แหละก็ขึ้นไปสวนเจ้าของเนี่ยเทิงเลย
โอ้ก็คือบ่ต้องปลูกหญ้ายาก
ครับผม แต่ว่า
บ่
สวนเฮาปลูกหญ้าเนี่ยเฮาก็สิปลูกสวนผู้อื่นเนี่ยสวนผู้อื่นเนี่ยที่ว่าเขาบ่เฮ็ดหยัง
ครับไปหาปลูกหญ้านั่นหญ้านี่เนาะ
เฮาก็ปลูกไว้ตามธรรมชาติของมัน
ครับ
ปล่อยเป็นตามธรรมชาติของมัน
โอ้งามอยู่เด้อ้วนดีนะ
เป็นจังไดควายธรรมชาติเป็นจังได
ได้ เนาะงามอยู่เด้ใหญ่อ้วนพร้อมเนาะ
แม่นบ่
ครับ
เอามาที่แรกขาวออกลอกเด้
โอ้ใจจ่อย
จ้อย
พอมาเจอลุงพ่อเลี้ยงบัดนี้ อ้วนเลย
มาเจอน้ำเจอหยังซี่แหละ
เจอหญ้าเนาะหม่องน้ำก็บ่อึดเนาะลุงพ่อเนาะ
ครับผม
กล้วยพื้นบ้านพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็สิบ่แม่นแค่ปีละบ่บักใหญ่นี่ปีนึงยังลุงพ่อนี่ ตัวนี้ถึงไป
อันนี้ น้อยๆเขามาให้ 25,000 พุ่นเด้
บ่ตัวแม่น่ะนะ
แม่น
โอ้น้อยๆตัวนี้ก็ตัวเถิกสองตัวไป
หัวตัวเถิกกัน 50,000 กว่าพุ่นเด้
ใส่ตัวใดกับตัวใด
นั่นตัวเถิกกัน
โอ้พุ่นน่ะตัวนั้น 50,000 ปาดไปซื้อมาคุ้มฝูงโดยตรงเลย
<laughs>
โอ
โอ้ยก็ค่อยรักษาไปนี่ล่ะก็ดูแลนำกันเนี่ยว่าไงเห็นอาวุธเฮ็ดนะ
้ อ๋อ ครับครับเห็นผมเฮ็ดก็เรียนนำ
ผม ว่าโอ้เห็นอาวุธเฮ็ดดูเบิ่งใน YouTube นี่โอ
ครับ ครับค้รับครับ
คือเขาท่าแท้ว่าซั่นเด้อ
ตัวผู้นี่ก็อยู่ประมาณ125เคยวัดกล้วยเทียบบ่ลุงพร
บ่เคยวัด
เห็นว่ามันงามมันยาวก็เอามาเลย
เห็นว่ามันงามมันยาวก็เอามาเป็นหมู่ฝูงซื่อ
มาคุ้มฝูงก็เป็นสัตว์ก็บ่ต้องไปอิหยังยาก
ครับ ครับผม
บ่ต้องเสีย 3,000 5,000 นำเขาเอาอยู่นี่เลย
โอ้บ่ครับบ่ต้องเสียว่าค่าดูแลหยังซั่นจังซี่นะ
ครับเขาเรียกว่าเลี้ยงควายไทยพื้นเมืองเพื่ออนุรักษ์
เฮา ควายไทยพื้นเมือง ควายพื้นบ้านเฮานะ
มันก็ ควายพื้นบ้านเนาะความหมายเนาะ
ครับผม
มันประโยชน์แนวใดเนี่ยบ่ลุงพ่อเลี้ยงมานี่ได้
ประโยชน์เฮาสิได้ที่ว่า ขี้มันเฮาได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังแหน่ทุกอย่างละต้นไม้เฮาปลูก มีประโยชน์ได้โอ้ได้หลาย
อืม
ได้ทุกอย่างครับ
บ้านผู้เลี้ยงเป็นไดสุขภาพร่างกายเป็นได
ดีครับ
ดีแข็งแรง
ดีใจ
โอ้
ดีใจเลยตื่นยังมาสมาโอ้ควายขู่เพียงเลยเนาะ
โอ้มีแนวคิดตัว
ไม่ได้
<laughs> เอาพี่น้องลองเลี้ยงเบิ่งต้องลองเลี้ยงเบิ่งในแนวนี้เนาะค่อยสิฮู้เนาะ
เอา นอน คันเข้าไปนอนอยู่บ้านก็บ่ได้เด้
ครับ
ต้องคิดฮอดมัน
โอ้
คิดฮอดมันดิ
ครับ
ต้องเข้ามาหามันดิ
โอ
ไว้นอ้นบ่เกิน2 ชั่วโมง
คิดฮอดควายเลย
คิดฮอดควาย <laughs> คิดฮอดควายกับเมีย
โอ้ <laughs>
คิดฮอดควายหลายกว่าเมีย
เออเออไปป่าแล้วเบิ่งคลิปแล้วเราสิว่าเด้อบัดนี้เจ้าไปนอนนำควายเราสิว่าเด้อบัดนี้
เอาสิว่า
หม้องเลี้ยงก็หลายเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าให้พร้อม
ตอนใหญ่
ครับ มื้อนี้เพิ่นมีงานขึ้นบ้านใหม่บ่ฮึ
มีงานขึ้นบ้านใหม่เย็นแล้ว
ครับ ลุงพรเราเลยอารมณ์ดีจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้
บ่ล่ะว่าหยังดอก
<laughs> ก็ได้
ตามปกติผมก็สิมาจังซี่ล่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
ผู้เดียวผม
โอ้
ก็สิอัดน้ำคันนาเนี่ยเฮ็ดนาเจ้าของเนี่ยแล้วก็
ครับก็มาเบิ่งควาย
ก็มาเบิ่งควายจังซี่ล่ะ
มีความสุขเด้เนาะ
มีความสุข
สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง
โอ้ย
บ่เครียด
ดีกว่าสมมุตินั่นอีก
ดีกว่าซุ่มนอนอยู่เฮียน
ครับ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเจ้าบ่เชื่อผมเอาคลิปนี้ผมกับลุงพรกับอำลาวาจาไปก่อนขอบคุณลุงพรครับ
เอา ครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม